กำหนดฟังก์ชันค่า Vector fxy ให้พิจารณาว่าเป็นสนาม Vector อนุรักษ์หรือไม่ ถ้าเป็นให้หา potential function ของ f การที่เราจะพิจารณาว่าสนาม Vector เป็นสนาม Vector อนุรักษ์หรือไม่ เราจะพิจารณาจาก diff p เทียบ y กับ diff q เทียบ x ถ้าคำตอบเท่ากัน f จะเป็นสนาม Vector อนุรักษ์ p ก็คือตัวที่อยู่หน้า i q ก็คือตัวที่อยู่หน้า j เพราะฉะนั้น จากโจทย์ อันนี้คือ p ส่วนตัวนี้คือ q เราจะหา diff p เทียบ y diff p เทียบ y ก็คือ diff 16x กำลัง 3y ลบ 5y ลบ 5 diff เทียบ y ได้ 16x กำลัง 3 ลบ 5 ต่อไป diff q เทียบ x ก็คือ diff 4x กำลัง 4 ลบ 5x diff เทียบ x ก็จะได้ 16x กำลัง 3 ลบ 5 จะเห็นว่าคำตอบ 2 คำตอบนี้เท่ากัน ดังนั้น f ก็จะเป็นสนาม Vector อนุรักษ์ ไปติ๊กคำตอบรอได้เลย F เป็นสนาม Vector อนุรักษ์ ถ้า F เป็นสนาม Vector อนุรักษ์ เราจะต้องหา potential function กำหนดให้ f เล็กเป็น potential function ของ f ใหญ่ และเราจะได้ว่า f ใหญ่จะเท่ากับ gradient f เล็ก F F ใหญ่เป็น F ใหญ่เท่ากับ gradient ของ F เล็ก F ใหญ่ก็คือ 16x กำลัง 3y ลบ 5y ลบ 5 ตามโจทย์ คอมมา 4x กำลัง 4 ลบ 5x เท่ากับ gradient ของ f gradient ของ f ก็คือ diff f เทียบ x กับ diff f เทียบ y เพราะฉะนั้น ตามบรรทัดนี้ เราก็จะได้ 16x กำลัง 3y ลบ 5y ลบ 5 เท่ากับ diff f เทียบ x และ 4x กำลัง 4 ลบ 5x ก็คือ diff f เทียบ y ถ้าเรารู้ diff f เทียบ x แล้วเราอยากหา f potential function หายังไง ก็เรารู้ตัวที่ diff งั้นเราก็จับตัวที่ diff มา integrate เทียบ x นั่นก็คือเราจะ integrate 16x กำลัง 3y ลบ 5y ลบ 5 integrate เทียบ x ได้ 16x กำลัง 4y ส่วน 4 ลบ 5xy ลบ 5x บวก 4y ตัดทอนได้ 4x กำลัง 4y ลบ 5xy ลบ 5x บวก 4y ตอนนี้โจทย์สั่งให้เราหา f เล็กหรือก็คือ potential function ของ f ใหญ่ ได้หน้าตาประมาณนี้ละ สิ่งที่เราต้องหาต่อก็คือเราจะต้องหาว่า c ตัวเนี้ยคือเท่าไหร่ เราจะหา c จากไหน เราก็จะนำ f เล็กตัวที่เรา integrate ได้เนี่ย มา diff เทียบ y นำ 4x กำลัง 4y ลบ 5xy ลบ 5x บวก 4y มา diff เทียบ y 4x กำลัง 4y diff เทียบ y ก็ได้ 4x กำลัง 4 ลบ 5xy diff เทียบ y ได้ลบ 5x ลบ 5x diff เทียบ y ได้ 0 บวกด้วย 4y diff เทียบ y ก็ติดในรูป diff เอาไว้ก่อน ตอนนี้เรา diff f เทียบ y ได้หน้าตาแบบนี้ แต่ว่าจากโจทย์นะ ดูจากโจทย์ เส้นสีชมพูเนี่ย diff f เทียบ y ตามโจทย์ได้ 4x กำลัง 4 ลบ 5x อ่ะตอนนี้เรามี diff f เทียบ y หน้าตาสองแบบ แต่มันคือ diff f เทียบ y เหมือนกันไง งั้นเราก็จับมันมาเปรียบเทียบกันสิ 4x กำลัง 4 มีเหมือนกัน ลบ 5x มีเหมือนกัน แต่จากโจทย์มีอยู่แค่2พจน์ แต่ f ที่เราหาได้เนี่ย เรายังมี diff cy ตัวนี้อยู่ หมายความว่าไง ก็หมายความว่าไอ้เจ้า diff cy ตัวเนี้ย มีค่าเท่ากับ0 เพราะว่าเราเปรียบเทียบกับสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ 4x กำลัง 4 เหมือนกันลบ 5x เหมือนกัน แต่จากโจทย์เนี่ยไม่มีอะไรต่อละ แต่ตัวที่เราหาได้เนี่ยเรายังมีเจ้า diff cy ตัวนี้อยู่ เราก็เลยได้ว่า diff cy ตัวเนี้ยมีค่าเท่ากับ 0 ตอนนี้ ก็แบ่งโซนหน่อย เรารู้ว่า diff cy เป็น 0 เรารู้ diff cy เราอยากได้ cy อ่ะ เราก็ทำไม integrate ค่ะ integrate เทียบ y นั่นก็คือเรา integrate 0 เทียบ y ก็จะได้คำตอบเป็น 4 เรารู้ cy ละว่ามีค่าเท่ากับ 4 เราก็เอา c ตัวนี้แหละ ไปแทนที่ cy แล้วก็ยกทั้งก้อน มาตอบ ก็จะได้คำตอบ potential function เป็น 4x กำลัง 4y ลบ 5xy ลบ 5x บวก cy แต่ cy ก็คือ 4